สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดู เสาเลื้อยนะคะ เสาเลื้อยสำหรับต้นไม้นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ จะมาพูดคุยให้ฟังว่าแต่ละเสาดีหรืออะไรยังไงกับการใช้งานเนาะอย่างต้นแรกอันนี้นะคะ สุดหลักแล้วเดี๋ยวจะตัดแล้ว อันนี้เพิ่งให้น้องขึ้นหลักเมื่อตอนกลางเดือนกันยานะคะ เป็นเสากาบมะพร้าวสับ น้องแบบว่าลากทะลุเข้าไปแน่นมากนะคะ ซึ่งข้อดีก็คือแบบว่าต้นไม้โตไวแต่ทีเนี้ยเวลาเราตัดชำค่ะ เราจะตัดชำมันจะดึงรากแล้วมันจะทำให้รากขาดนะคะซูมให้ดู เพราะแบบว่านะคะรากเขาเข้าไปแน่นมากเนี่ยขนาดแค่ประมาณกลางเดือนนะ2 อาทิตย์ที่เขาแบบว่าได้ขึ้นได้เลื้อยขึ้นหลักเนี่ยโชคดีอันนี้ยังไม่แทงมาก แต่อย่างอันเนี้ยเวลาเราดึงแล้วมันจะขาดนะคะ อันนี้กาบมะพร้าวเป็นทางมะพร้าวเนาะ ส่วนอันที่สองก็เลยทดลองใช้เป็นแบบกาบสับเล็กนะคะกาบสับเล็กผสมกับเพอร์ไลท์แล้วก็มิลคูไลท์นะคะ รู้สึกว่าเขาแทงเข้าไปแต่ไม่แน่นมากเนี่ยค่ะ เวลาดึงนะมันจะดึงง่ายตอนที่เราตัดชำข้อเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะดึงง่าย ส่วนเสาสุดท้าย ทดลองเป็นสเปกตรัมมอสแช่น้ำอันนี้เขากำลังเลื้อย และคิดว่าจะดึงง่ายนะคะเพราะว่าเวลาเนี้ยค่ะถ้าเป็น ให้ซูมให้ดูถ้ารากเขาอยู่กับสเปกตรัมมอสมันจะดึงง่ายอยู่แล้ว นะอย่างรากเนี้ยที่มันติดเราก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะคะเนี่ย เห็นไหมเพราะมันจะเป็นขุยๆติดอยู่เฉยๆเนี่ย อันนี้นะคะก็เลยสำหรับใคร ที่ใช้งานแล้วคิดว่าจะ ต้องตัดชำนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นแบบนี้ กับสเปกตรัมมอสน่าจะดีน่าจะเหมาะกว่าเนาะ แบบนี้มันดึงยากแต่ถ้าแบบว่าเราจะไม่ตัดไม่อะไรเขาเลย ก็ใช้งานได้ อันนี้แล้วแต่การใช้งานอันนี้ก็มาพูดคุยให้ฟังนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังหาเสาเลื้อยให้กับต้นไม้นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ